ก่อนพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิมีผ้าคลุมไหมล่ะ
อืม
ผ้าคลุมตัวนะ ผ้านี่ก็ได้เนี่ยผ้าอ้อมธรรมดา
อืม เออ
เอายังพอยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจไปเอาผ้าคลุมให้น้องหน่อยลูก
ผ้าอย่างนี้ผ้านี้ชื่อใจผ้าอ้อมเนี่ยผ้าอ้อมเนี่ยใน
ผ้าอ้อมอยู่ในตู้นู้นอยู่ในตู้ข้างล่างเลยลูก
เอายัง
เอาแล้วเอาตั้งนานแล้วเนี่ยถ่าย วิดีโอแล้วเนี่ย
พุทธังสรณังคัจฉามิเอาพนมมือก่อนพนมมือก่อน เอาพูดตามพ่อ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะเลยพูดตาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลาพ่อ
โอเค very good.
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฮะ เฟิร์มเลยนะ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยกันอยู่เฉยกันอยู่เฉยกัน อยู่เฉยอยู่เฉยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บไม่เจ็บ มานี่เอานี่มานี่ก่อน อย่างงอคออย่างงอคอ อ่า อยู่เฉยอย่าเพิ่งหันอย่าเพิ่งหัน ก้มลงก้มลงก้มลง มาหันมา ปึ้ง โอเคก้มหัวดีก้มดีก้มดีก้มดี โอ้โห ไม่ยากไม่ง่ายเลยนะเนี่ยก้ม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 ลง มา ทางนี้ก่อน อยู่เฉยหัวอยู่เฉย มานี่มานี่มานี่นั่งเฉยนั่งเฉยนั่งเฉยเลยนะ
เอาคลุมผ้าให้ใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องคุมแล้ว
อ๋อ
ก้มหัวลง โอเคอย่างนั้นแหละ ตัดไปครึ่งแล้ว ครึ่งแล้ว
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วลูกเดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกเดี๋ยวเสร็จแล้ว
อยู่เฉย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 นั่งโอ้โดนเบี้ยวนะแต่หูขาดหูแหว่งนะถ้าเกิดไม่นั่นน่ะถ้าไม่อยู่เฉยน่ะ หูมันจะแหว่งนะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆเอาอยู่เฉยๆเออนะเออเนี่ยอย่างนั้นแหละเออ
ด้วย
คราวนี้เออมาเรื่อยๆ ก้มหัวลงเออ เดี๋ยวก่อนคราวนี้มาตรงนี้ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องก้มหนีขนาดนั้น เดี๋ยว ตั้งตรงๆ เสร็จแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าทีนี้
มา
เหลือข้างหน้าเหลือข้างหน้าลูกเหลือข้างหน้าข้างหน้านิดนึง
หันหน้าหันหน้ามาหันหน้ามา
ข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวเราไปอาบน้ำ